ที่นี่นะเพื่อนๆก็จะมีช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะ ในช่วงเช้าแบบนี้นะ ถึงบ่ายโมงเนี่ยน้ำก็จะลงอย่างที่เราเห็นนี่เลยนะ แล้วก็จะเห็นหินนะหออีนอหิน
น้ำที่นี่เพื่อนๆ ใสค่ะ เพราะว่าเป็นทะเลสัตหีบนะ ไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นหาดนางลำหาดสอโอ้โห ใสเหมือนกันหมดว่าเป็นทะเลผืนเดียวกันนะเพื่อนๆโอ้โหฟินมากเลยตอนเนี้ยเจ๊หวึ่งกำลังฟินพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะ น้ำทะเลอุ่นๆนะโอ้โห มันฟินโคตรๆเลยค่ะ <laughs>
โอ้ยมันแซ่บคักแซ่บแน่เดี๋ยวน้องพี่น้องเอ้ย เห็นดี
วันนี้เจ๊หวึ่งก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวหาดเทียนทะเลนะ โอ้โห ในเวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลานกางเต็นท์นะที่แบบบรรยากาศดีเวอร์ร่มรื่น และก็ติดทะเล หรือว่าจะเป็นบ้านพักที่ราคาถูกแสนถูกนะคะ เริ่มต้นที่หลังละแปดร้อยเท่านั้นเอง ก็ถ้ามาเล่นน้ำทะเลใสๆเนี่ยนะที่สัตหีบนะโอ้โหมากินข้าวริมทะเลเนี่ยโอ้โห ฟินเวอร์เลยค่ะ มามาเพื่อนๆ มากินข้าวทะเลน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
มาก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆหาดเทียนทะเลเนี่ยเราก็มาถึงอำเภอสัตหีบแล้วก็เข้ามาทางเดียวกับกองเรือยุทธการเลยนะ เราจะผ่านตลาดแสมสารนะ เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ ประมาณ ห้า กิโลเท่านั้นนะ แล้วก็จะเจอด่านเจ้าหน้าที่เนี่ยประมาณ สอง ด่าน แล้วเราก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่คะหาดเทียนทะเลเนี่ยอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเราว่าอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> เราก็ไปตามเจ้าหน้าที่บอกเลยนะ หรือถ้าเราจะเอาง่ายกว่านั้นนะคะ ก็ปักหมุดมาที่หาดเทียนทะเลนะคะ บ้านพัก รับรองถึงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะรีวิวตั้งแต่ต้นหาดตั้งแต่ลานกลางเต็นท์เนี่ยนะคะ จนถึงท้ายหาดบ้านพักนี่แบบเอาแบบให้แบบจุใจแบบตาเห็นกันเลยทีเดียวนะ แต่เจ๊หวึ่งเนี่ยต้องให้เพื่อนๆตามมานะคะ ตามเจ๊หวึ่งไปเลยค่ะพอเรามาถึงนะเพื่อนๆแล้วก็จอดรถไว้ที่จุดจอดรถตรงนี้เลยนะคะ เพื่อเตรียมสัมภาระของเราเนี่ยลงมานะคะ เพราะที่นี่รถเข้าไม่ได้เลยค่ะ ต้องเอารถเข็นจากเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ เพื่อมาเข็นสัมภาระของเราเนี่ยเข้าไปนะ ยิ่งสัมภาระมากเท่าไหร่นะ เจ๊หวึ่งว่าความสุขของเราเนี่ยก็จะมากเท่านั้นนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราไม่กลัวค่ะ ความลำบากบอกเลยค่ะ กลัวอย่างเดียวนะ กลัวไม่ได้มา <laughs> พอเข้ามานะคะ บรรยากาศก็จะเป็นต้นสนแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆร่มรื่นโซนที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ทั้งหมดเลย โอ้โห แบบร่มต้นสนนะ แล้วก็ติดริมทะเลโอ้ยฟินก็โคตรเดี๋ยวเราจะต้องไปติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหรือลานกลางเต็นท์ติดต่อตรงนี้หมด และด้านข้างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับให้จุดกลางเต็นท์เนี่ยมาเข้าได้
จุดนี้จุดเดียวนะคะ
ตรงนี้สามารถเข้าได้ไม่ไกลมากอะประมาณสัก สิบยี่สิบ เมตรเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเพื่อนๆไปค่ะ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีอยู่สองห้องนะ แยกชายแยกหญิงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ห้องน้ำก็จะไม่ใหญ่มากนะ ก็จะมีชักโครกแล้วก็ฝักบัวในรวมกันอยู่ในนั้นเลย แต่สะอาดนะ น้องๆเขาดูแลอย่างดีค่ะ ถ้ามาเช้าเย็นกลับเนี่ยนะคะ ก็จะเสียค่าเข้าห้องน้ำเนี่ยคนละห้าบาทต่อครั้งนะ สำหรับคนกางเต็นท์นี่ฟรีค่ะเพื่อนๆ บริเวณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นบริเวณจุดกางเต็นท์นะ จากที่เจ๊หวึ่งดูๆแล้วเนี่ย ก็จะประมาณสักห้าสิบเต็นท์เห็นจะได้นะ ร่มรื่นค่ะ บรรยากาศร่มรื่นทั้งวันเลยนะ ก็ค่ากางเต็นท์ก็ต่อหัวต่อคนหนึ่งร้อย แล้วก็คิดค่าเต็นท์เต็นท์ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดเอามากี่คนคำนวณเอาค่ะ แล้วก็ที่ที่ดีนะคะของที่นี่นะคะ เป็นไฮไลท์นี่หน้าหาดเลยค่ะนี่ค่ะ เลือกมาติดหาดไว้ก่อนนะ และก็ร่มรื่นกางเต็นท์ได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ อยู่ได้ทั้งวันนะ แต่ไฟเนี่ยเขาจะปล่อยให้เราประมาณหกโมงเย็น แล้วก็จะปิดไฟประมาณเจ็ดโมงเช้า สายปลั๊กเสียบไฟนี่ก็มีแทบทุกจุดค่ะ ไม่ลำบากนะ แล้วไฟส่องสว่างก็เยอะมากค่ะ ต้นไม้ที่เจ๊หวึ่งดูเนี่ย โอ้โห สว่างสวยงามค่ะ แล้วก็ที่เข็นรถนะคะ ก็เข็นรถเข้ามาไม่ไกล เข็นมาหน่อยเดียวประมาณสักสิบยี่สิบเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ก็ชิลๆกับบรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยนะคะ น้องหมาน้องแมวก็เข้าได้อีกต่างหากนะคะ เนี่ยเพื่อนๆบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ร่มรื่นกางเต็นท์ได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ แล้วก็จะมีชิงช้านะให้ทุกจุดเลย ชิงช้าที่เราแขว่งเนี่ยค่ะ มีให้ทุกจุดเลยนะเนี่ยก็ร่มรื่นแบบเนี้ยสบายๆเลย ชิงช้านี่จัดหนักจัดเต็มจริง ให้เราพักผ่อนเต็มที่เลยค่ะ เนี่ยค่ะนี่ก็มีชิงช้าอีกเนี่ยนะต้นไม้ก็ร่มรื่นตลอดแนวเลย เห็นไหมคะเนี่ย เจ๊หวึ่งแทบไม่โดนแดดเลย บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ร่มรื่นเย็นสบายแบบชิลๆอยู่กับทะเล โอ้ยลมสนนะคะ โอ้ยมันฟินจริงๆเลยเจ๊หวึ่งว่านะ บริเวณจุดกางเต็นท์ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสิ้นสุดตรงนี้เลยนะคะ ความยาวเนี่ยจากหาดมาก็ประมาณสองร้อยเมตร และอีกสองร้อยเมตรต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนของบ้านพักนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนบ้านพักกันเลยดีกว่า
มาค่ะ เข็นรถเข็นตามเจ๊หวึ่งกันมาเลยนะ
ในระหว่างทางเนี่ยนะ ก็จะมีมุมเล็กๆเอาให้เราเซลฟี่นะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งพาเพื่อนๆไปชมด้วยกันเลยดีกว่า
ว้าวว้
ว เจ๊หวึ่งว่านี่มันผาแต้มเล็กๆเลยนะเนี่ย มองไปตรงนั้นนะก็จะเป็นหน้าผา โอ้ยพอเดินมาอีกหน่อย นี่มันไม้กายสิทธิ์ชัดๆ มันค้ำผาอยู่นะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย โอ้ยฟินโคตรๆเลยค่ะ นี่ค่ะ บ้านพักรับรองหาดเทียนทะเล เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะพาเพื่อนๆไปดูที่พักนะ เรียกว่าเอาแบบตาเห็นกันเลยทีเดียว ไปซักแซกซักแซกกันเลย ตามมาค่ะ บ้านพักนี่ก็จะมีทั้งหมดเก้าหลังนะคะ ติดทะเลร่มรื่น เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันเลย พอเปิดเข้ามานะ เราก็จะเจอเตียงคู่แบบสวีทวิทบึ้มว้ายหันไปก็เจอ air conditioner เย็นฉ่ำ แล้วก็จะมีที่วางของนะ โทรทัศน์ ตู้เย็น เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า ว่าเขามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีชักโครกนะ มีอ่างล้างหน้า มีกระจก เอ้ย ที่อาบน้ำในนี้พร้อม สะอาดสะอ้าน เจ๊หวึ่งว่ามันโอเคเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกัน โอ้โห วิวหลักล้านจริงๆนะคะ มีระเบียงรอบเลยนะ โอ้โห มองไปทางนั้นก็มีชิงช้า ส่วนบ้านพักเนี่ยก็อยู่จะโหอยู่ห่างกันประมาณสักห้าเมตรได้นะ และก็ยังมีโต๊ะแคมปิ้งให้เราทุกหลังเลยนะ นี่ชิงช้านี่ไม่ต้องแย่งกันเลยนะเพื่อนๆ มีทั้งที่พักแล้วก็จุดกางเต็นท์นี่มีทุกหลังเลย ลมนี่ก็จะเย็นสบายทั้งวันเลยนะ แต่ช่วงเย็นๆเนี่ยลมก็จะอ่อนลงมานิดนึงนะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะที่นี่ไฟฟ้าครบครันค่ะ โอ้ยสะดวกสบายจริงๆ บ้านพักที่นี่นะคะ ก็มีทั้งหมดเก้าหลังด้วยกันเลย โอ้โหข้างหลังเนี่ยติดภูเขา ข้างหน้านี่ติดทะเลแบบเห็น location ที่แบบดีมากเวอร์ๆค่ะเจ๊หวึ่งบอกในราคาที่แบบประหยัดสุดๆนะคะ เริ่มต้นที่แปดร้อย พันสอง สองพัน และก็ สองพันห้าร้อย ค่ะ บ้านพักสองคนเนี่ยจะมีหกหลัง หลังที่หนึ่งกับหลังที่หกเนี่ยราคา พันสองร้อย ส่วนหลังที่สี่ที่ห้านะคะ ก็ราคาแค่แปดร้อยเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ เวลามา ส่วนบ้านพักสี่คนนี่จะเป็นหลังที่เจ็ดหลังที่แปดนี่ สองพัน บาท ส่วนหลังที่เก้านี่สร้างใหม่เด็ดๆเลยค่ะ สองพันห้าร้อย เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะคะ แต่ต้องโทรมาจองนะคะ เพื่อนๆโทรมาจองอย่างเดียว เบอร์โทรนี่เจ๊หวึ่งให้ไว้ตรงนี้เลยนะ ต้องโทรจองค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดนะคะ อ่าจัดไปเลย